มนุษย์ต่างดาวอาจเป็นผู้มีส่วนร่วมในการสร้างมนุษย์เพื่อวัฒนธรรมโบราณ โอเคฮะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่กับผมรายการ Kuroki อีกครั้งนะผม ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาอยู่ในหมวดทฤษฎีสมคบคิดกันแล้ว ผมรู้สึกว่าเห็นหน้าผมก็ก็ประมาณสองครั้งต่อคลิปแล้วกันเนาะ เพราะว่าสัปดาห์นึงผมลงสามคลิปนั่นแหละ ก็วันนี้ก็ห่างหายกับการพูดทฤษฎีสมคบคิดไปนานใช่ไหมล่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่อง ทฤษฎีที่ว่าเอเลี่ยนเป็นผู้สร้างโลกนั่นแหละฮะอ่าหลายคนอาจจะไม่รู้หรือรู้อยู่แล้วไม่รู้นะ แต่ผมก็ไม่รู้นั่นแหละฮะ แล้วก็ผมก็ได้ไปหาข้อมูลค่อนข้างนานและลำบากอยู่เหมือนกันนะ แต่สุดท้ายก็หาหาได้อย่างไม่ยากเย็น โอเค แล้วก็เพื่อเป็นการรอช้าเสียเวลา เราไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม แนวคิดที่ว่าเอเลี่ยนเป็นผู้สร้างโลก เป็นทฤษฎีที่อยู่ในกลุ่มของทฤษฎีสมคบคิด หรือทฤษฎีจักรวาลวิทยาทางเลือก โดยไม่ได้รับการยืนยันจากวิทย์กระแสหลัก หนึ่งในแนวคิดที่โด่งดังคือทฤษฎีของนักบินอวกาศโบราณ ซึ่งเสนอว่ามนุษย์ต่างดาวเคยมาเยือนโลกในยุคโบราณ มนุษย์ต่างดาวอาจเป็นผู้มีส่วนร่วมในการสร้างมนุษย์เพื่อวัฒนธรรมโบราณ เช่นพีระมิดในอียิปต์ มาชูปิกชู หรือสโตนเฮนจ์ พวกเขาอาจถูกบูชาเป็นเทพเจ้าในตำนานของหลากหลายอารยธรรม หนึ่งในนักเผยแพร่แนวคิดนี้ก็คือ เอริช วอน เดนิเคน ผู้เขียน Chariot of the Gods ซึ่งเสนอว่าหลักฐานทางโบราณคดีหลากหลายอย่างอาจตีความได้ว่าเป็นฝีมือของสิ่งมีชีวิตจากต่างดาว อย่างไรก็ตาม วิทยาศาสตร์ยังไม่พบหลักฐานชัดเจนที่ยืนยันการมีอยู่ของเอเลี่ยน หรือว่าพวกเขามีส่วนในการสร้างโลกหรือมนุษย์ แล้วก็ สำหรับแนวคิดนี้มันโดนมองเป็นอย่างไรในแต่ละ กรอบความคิดของเขาอ่ะนะ ซึ่งมีอยู่อยู่หลากหลายด้วยกันแน่นอนนะผม แล้วก็จะพูดอย่างแรกกันนะผม อย่างแรกคือวิทยาศาสตร์ มุมมองหลักคือวิทยาศาสตร์อิงกับหลักฐานที่ตรวจสอบและทดลองได้ในปัจจุบัน ยังไม่มีหลักฐานทางฟิสิกส์ ชีวะ หรือโบราณคดีที่บ่งชี้ว่ามีสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวมาเกี่ยวข้องกับการสร้างโลกหรือมนุษย์ สิ่งที่วิทยาศาสตร์เสนอแทนก็คือ โลกเกิดขึ้นจากการสะสมของฝุ่นและก๊าซหลังบิ๊กแบงเมื่อ สี่จุดหก พันล้านปีก่อน สิ่งมีชีวิตบนโลกเริ่มจากสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่พัฒนาการตามหลักทฤษฎีวิวัฒนาการของดาร์วิน มีการค้นหาสิ่งมีชีวิตต่างดาวอย่างจริงจัง เช่น โครงการเซติหรือส่งยานไปดาวอังคารแต่ก็ยังหาไม่เจอ อย่างที่สองคือไซไฟ ในมุมมองของนิยายไซไฟแนวคิดเอเลี่ยนสร้างโลกหรือสร้างมนุษย์เป็นธีมยอดฮิตในนิยายหรือภาพยนตร์เช่นโพรมีธีอุสจากจักรวาลเอเลี่ยนที่บ่งบอกว่าเอเลี่ยนที่เรียกว่า Engineer มาสร้างชีวิตบนโลกและสองพันหนึ่ง A Space Odyssey สิ่งมีชีวิตต่างดาวผลักดันวิวัฒนาการมนุษย์ด้วยเทคโนโลยีลึกลับโดยโมโนลิธ Stargate เทพเจ้าของอียิปต์จริงๆแล้วคือเอเลี่ยนแล้วก็ถ้าถามว่าสามเรื่องนี้มันสนุกยังไงนะหรอก็เพราะว่ามันผสมปริศนาในประวัติศาสตร์ กับแนวคิดแนวคิดทางวิทย์เช่นวิศวะพันธุกรรม การเดินทางข้ามกาแล็กซี่หรือเทคโนโลยีชนชั้นสูงที่มนุษย์ยังไม่เคยมีมาก่อน และถ้าหากพูดเรื่องเทววิทยาแล้วก็ในหลากหลายศาสนา โลกและมนุษย์ถูกสร้างขึ้นโดยเทพเจ้าเช่นคริสตศาสนาพระเจ้าสร้างโลกในอีกหกวันอิสลามพระอัลเลาะห์ทรงสร้างมนุษย์จากดินขึ้นมาฮินดูมีเทพหลายองค์ที่เกี่ยวข้อง กับการสร้างทำลายล้างโลก ถ้ามองว่าเอเลี่ยนคือแนวคิดที่หลายคนในกลุ่ม Ancient Astronaut นำเสนอเช่นว่าเทพในพระคัมภีร์ อาจเป็นสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากดาวดวงอื่นเพราะมนุษย์ยุคโบราณไม่สามารถเข้าใจเทคโนโลยีได้จึงเรียกพวกเขาว่าเทพไปก่อนแล้วก็หลากหลายศาสนาและตำนานโบราณจากทั่วโลกมีเรื่องราว หรือความเชื่อที่เกี่ยวกับเทพมาจากฟ้าหรือจากท้องฟ้า ซึ่งทำให้หลายคนตีความว่านี่อาจเป็นเอเลี่ยนในมุมมองนักคิดแบบ Ancient Astronaut แล้วก็มีแนวคิดอิตามศาสนาดังนี้ อย่างที่หนึ่งก็คือเมโสโปเตเมียจากซูเมเรียและบาบิโลน ซึ่งเทพก็คือ อนุนากิ ซึ่งเป็นเทพจากสวรรค์ ที่ลงมาสร้างมนุษย์เพื่อใช้เป็นแรงงานโอ้กะใช้แรงงานทาสเลยเรื่อยๆเนี่ย ในแง่ Ancient Astronaut บางคนเชื่อว่าอนุนากิเป็น เอเลี่ยนที่ดัดแปลงพันธุกรรมมนุษย์ได้โอ้ จะผิดศีลธรรมไหมเนี่ย ศาสนาอียิปต์โบราณอย่างเทพเทพทั้งหมดก็คือมีราโอซิริสและฮอรัส เทพส่วนใหญ่เหล่านั้นมาจากฟ้าและ เดินทางด้วยเรือแห่งดวงอาทิตย์ซึ่งราคือเทพแห่งดวงอาทิตย์ เดินทางบนท้องฟ้าท้องฟ้าในยานที่บางคนตีความว่าเป็นยานอวกาศ และฟาโรห์ถือเป็นบุตรของเทพจากฟ้าที่ถูกส่งมาอ๋อแล้วก็รู้สึกว่าไม่มีข้อมูลของโอซิริสกับฮอรัสเลยอ่ะ แล้วก็ศาสนาฮินดูก็คือวิษณุพระอินทร์พระศิวะ ซึ่งเทพหลายองค์ลงมายังโลกผ่านยานพาหนะที่เรียกว่า วิมานาซึ่งมีคำอธิบายคล้ายเครื่องบินหรือจานบิน มหาภารตะและรามายณะพูดถึงสงครามที่เทพใช้อาวุธแสงและยานเหาะซึ่งบางคนมองว่าเหมือนสงครามของเอเลี่ยนศาสนาเชิงตะวันตกคริสต์ยูดาห์อิสลาม พระเจ้าเทวดามักเสด็จลงมาจากสวรรค์เพราะแสงเจิดจ้า ในพระคัมภีร์เอส เอเซเอเคียล มีการอธิบายถึงสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดพร้อมล้อหมุนบนท้องฟ้าบางคนตีความว่าเป็น ยู เอฟ โอ หรือ ยู เอฟ โอ นั่นแหละ เทวดาก็มาจากสวรรค์และมีอำนาจเหนือธรรมชาติ ตำนานชาวมายาและอินคาอันนี้ก็คือของอเมริกาใต้ ซึ่งเทพก็จะมีคูคูคาและวิลาวิลาโคชา มายาเชื่อว่าเทพมาจาก ดวงดาวและจะกลับมาอีกครั้ง วิลาโคชาของอินคาเทพผู้สร้างที่มาจากทะเลท้องฟ้ามอบความรู้ภูมิปัญญาให้กับมนุษย์อ๋อถ้าคูคูคานก็คือจะ แน่ไว้แล้วกันนะ แล้วก็ อย่างต่อมาก็ตำนานนอร์สไวกิ้งอย่างโอดินและทอร์ เทพเจ้าทั้งหมดอยู่บนสวรรค์ชื่อแอสการ์ดเดินทางมายังโลกผ่านสะพานลุงหรือไบฟรอสต์ บางคนตีความว่าไบฟรอสต์คือประตูมิติ เทคโนโลยีการเคลื่อนย้ายของเอเลี่ยนนั่นแหละฮะซึ่งถ้าถามผมว่าเอเลี่ยนเป็นผู้สร้างโลกจริงไหมขอบอกด้วยกันว่ายังพูดได้ไม่เต็มปากแล้วก็เชื่อเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพราะว่าอวกาศยังมีสิ่ง หลายสิ่งที่มนุษย์ยังไม่สามารถหาคำตอบได้แล้วก็การอวกาศเทคโนโลยีในสมัยหน้าอาจจะพัฒนามาถึงจุดนั้นที่เราได้สำรวจว่า เอเลี่ยนเป็นผู้สร้างโลกจริงหรือเปล่าก็เป็นไปได้ครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวของเอเลี่ยนเป็นผู้สร้างโลกนั่นเองฮะ แล้วก็เป็นไงกันบ้างฮะผมรู้สึกว่าก่อนมานี่ผมหาข้อมูลยากลำบากอย่างที่บอกข้างต้นนั่นแหละฮะ รู้สึกว่าเหนื่อยกันเลยทีเดียว แล้วก็เดี๋ยวแปะแหล่งข้อมูลผ่านใต้คลิปครับผม แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะผมแล้วก็เป็นไงกันบ้างฮะสำหรับคลิปนี้ครับผมถ้ารักกันชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะฮะและถ้าหากคำพูดคำจาไม่สุภาพหรือผิดพลาดประการใดก็ผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยและสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ